สวัสดีค่ะ พบกันกับร้าน Lion Bike นะคะ เดี๋ยววันนี้ทางร้านนะคะ จะพามาดูเป็นรุ่น S12 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านนะคะ ตัวนี้มอเตอร์ 1,500 วัตต์นะคะ แบตใช้ 60 โวลต์ 20 แอมป์นะคะ สายชาร์จตัวนี้ก็ใช้ 60 โวลต์ 20 แอมป์เช่นกันนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาหน้าตาสวยนะคะ มีไฟด้านหน้าขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเรามีตะกร้าใส่ของด้านหลังมาให้นะคะ เบาะหลังนะคะ เปิดใส่สัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังนะคะ เปิดใส่ของได้นะคะ แบบนี้เลย ใส่ของได้เยอะนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องขึ้นสะพานนะคะ รุ่นนี้นะคะ เรามีเกียร์ slow สำหรับขึ้นสะพานสูงๆมาให้นะคะ แล้วก็มีเบรกมือสำหรับจอดนะคะมาให้นะคะ วิธีการใช้งานเกียร์ slow นะคะหากคุณลูกค้าต้องการขึ้นสะพานนะคะ ให้ดันลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขับขึ้นสะพาน เมื่อขับพื้นปกตินะคะ ให้ลูกค้าดันขึ้นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เบรกมือนะคะ เวลาลูกค้าต้องการจอดนะคะ ให้ดึงเบรกมือขึ้นนะคะ แล้วเวลาเราจะปลดเบรกมือลงนะคะ ให้กดเข้าไปแล้วก็ดันลงแบบนี้นะคะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะสตาร์ทได้ 2 แบบนะคะ ด้วยกุญแจนะคะ เราจะให้กุญแจไป 2 ดอกนะคะ แล้วก็รีโมท 2 ชุดนะคะ วิธีสตาร์ทแบบที่ 1 นะคะ ให้ลูกค้ากดรูปสายฟ้านะคะ ตัวกลาง 2 ทีนะคะ เพื่อเปิดตัวเครื่องขึ้นมานะคะ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ จะบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะคะ ตรงนี้แล้วก็ระดับการวิ่งของตัวรถนะคะ เป็นไมล์ระดับการวิ่งของตัวรถนะคะ แบตเตอรี่จะไล่หมดลงทีละขีดนะคะ เมื่อแบตเตอรี่เหลือเขียว 2 ขีด แดง 2 ขีดนะคะ ให้คุณลูกค้าเตรียมตัวชาร์จนะคะ 6 ชั่วโมง แบตนะคะ ไม่ควรชาร์จเกินเวลาแล้วก็ไม่ควรปล่อยให้หมดเกลี้ยงนะคะ ตอนนี้นะคะ หน้าจอขึ้นเป็นตัว P นะคะ ให้คุณลูกค้านะคะกำเบรกเข้ามานะปล่อยออกไป1ทีนะคะ หน้าจอจะเปลี่ยนจากตัว P เป็น00แบบนี้นะคะเราถึงจะบิดคันเร่งได้นะคะ เมื่อเราสตาร์ทด้วยกุญแจแล้วนะคะ เราต้องปิดด้วยกุญแจนะคะ ที่กุญแจนะคะ ที่รีโมทจะมีรูปแม่กุญแจเปิดออกแบบนี้นะคะ ให้กด1ครั้งเพื่อปิดตัวรถนะคะ ตัวล่างสุดนะคะ ลูกค้าจะเป็นล็อกกันขโมย กด1ทีเพื่อล็อกกันขโมยนะคะ เมื่อเราต้องการปิดตัวล็อกกันขโมยให้เรากดเคลียร์รีโมท1ทีแบบนี้ค่ะ วิธีสตาร์ทแบบที่2ด้วยกุญแจนะคะ หมุนกุญแจ1ทีนะคะ หน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ ตอนนี้หน้าจอนะคะ จะขึ้นเป็นตัว P ให้กำเบรกแล้วปล่อยออกไป1ทีเหมือนเดิมนะคะ หน้าจอจะเปลี่ยนเป็น00ถึงจะบิดคันเร่งได้นะคะ ต่างๆของตัวรถนะคะ แล้วมาดูปุ่มแรกกันเลยนะคะ ปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่มปรับน้ำฝนนะคะ ปุ่มสีแดงให้ลูกค้ากด1ทีนะคะ ที่ปัดน้ำฝนจะทำงานแบบนี้ค่ะ ปุ่มที่2ตัวนี้นะคะ จะเป็น USB นะคะ สามารถซื้อพัดลมนะคะ ตัวเล็กๆมาเสียบได้นะคะ ช่อง USB ด้านหน้ามีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ สามารถใส่สัมภาระได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ สวิตช์ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะมีเปิดไฟสูงไฟต่ำนะคะ หน้ารถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมเสียงแจ้งเตือนแบบนี้ค่ะ แล้วก็แตรรถนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ จะมีปุ่มเดินหน้าและถอยหลังนะคะ ตัว D จะเป็นปุ่มเดินหน้านะคะ ตัว R จะเป็นปุ่มถอยหลัง พร้อมเสียงแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ปรับระดับความเร็วได้ 3 ระดับนะคะ 1 จะปล่อยไฟให้เราช้าสุดนะคะ เบอร์ 2 ปล่อยให้ปานกลาง เบอร์ 3 จะปล่อยกระแสไฟให้เราเร็วสุดนะคะ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไฟหน้ารถนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้าบ้านเขียวตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ